สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ EP วันที่ 23 มิถุนายน 2568 นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดรับชมแล้วชื่นชอบองค์ไหน สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0979866621 นะคะ รูปลายจะเป็นรูปตัวหน่อยเองนะคะ ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกใส่เสื้อยีนนะคะ <coughs> ภายในวันนี้เปิดให้เช่าบูชาที่ราคา 300 เหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทย ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกแค่ 50 บาท แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริง ไม่ปิดเล่นนะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่1เลยนะคะ องค์ที่1นะคะ องค์ที่1เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ พร้อมสร้อย ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ <coughs> พร้อมสร้อยเลยนะคะพี่ๆค่ะ หลวงปู่ทิมนะคะ พร้อมสร้อย เอ้ยไม่ใช่ หลวงพ่อทวดหลวงปู่ทิมนะคะ พร้อมสร้อยนะคะ เป็นองค์ที่1นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่2องค์ที่2เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ปีพ.ศ. 2482 วัดหนองโพนะคะ ค่ะเหรียญหลวงพ่อเดิมเป็นองค์ที่สอง ต่อไปองค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามเป็นตะกรุดเลี่ยมกระเช้านะคะ ตะกรุดเลี่ยมกระเช้านะคะพี่ๆ เป็นองค์ที่สามนะจ๊ะ ต่อไปนะคะองค์ที่สี่ องค์ที่สี่เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะคะพี่ๆเป็นองค์ที่สี่ ต่อไปองค์ที่ห้านะจ๊ะ องค์ที่ห้าเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ วัดระฆังโฆสิตาราม พ.ศ. 2515 นะจ๊ะ พร้อมกล่องเลยนะคะ ค่ะองค์นี้นะคะพร้อมกล่องนะคะพี่ๆเป็นองค์ที่5นะจ๊ะองค์ที่5ต่อไปองค์ที่6นะคะ องค์ที่6เป็นเหรียญพระครูทองสุขอินทโชโตนะคะ ด้านหลังนะคะ วัดตโนดหลวงพ.ศ. 2498 นะคะ ค่ะเหรียญพระครูทองสุขนะคะพี่ๆเป็นองค์ที่6นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่7นะคะพี่ๆองค์ที่7เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ๆเป็นองค์ที่7นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่8นะคะ องค์ที่8เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นองค์ที่8นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่9นะจ๊ะ องค์ที่9เป็น เหรียญพระพุทธโสธรลงยานะคะ ด้านหลังนะคะ ปีพ.ศ. 2538 นะคะ ค่ะเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ เป็นองค์ที่9นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่10นะคะ องค์ที่10เป็นพระสมเด็จนะจ๊ะ พระสมเด็จในกรอบนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้เป็นองค์ที่10นะคะ ต่อไปองค์ที่11เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ องค์ที่11ในด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่11นะคะ ต่อไปองค์ที่12องค์ที่12เป็น พระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ ค่ะพระปิดตานะคะ หลวงพ่อทา องค์ที่12นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่13องค์ที่13เหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ค่ะเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะคะ องค์ที่13ต่อไปนะคะ องค์ที่14องค์ที่14เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เขียนปีพ.ศ. 2482ด้านหลังนะจ๊ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ค่ะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ เป็นองค์ที่14นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่15องค์ที่15เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดแจ้งนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะเหรียญหลวงพ่อวัดแจ้งนะคะ เป็นองค์ที่15 ต่อไปนะคะ องค์ที่16นะคะ องค์ที่16เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ด้านหลังนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ องค์ที่16นะคะ ต่อไปองค์ที่17นะคะ องค์ที่17เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ หลวงพ่อเงิน2513นะคะ เป็นองค์ที่17นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่18องค์ที่18นะคะ เหรียญหลวงพ่อเขานะคะ หลวงพ่อเขาวัดตะเขานะคะ หลวงพ่อวัดเขา ไม่ใช่หลวงพ่อเขานะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อวัดเขานะคะ องค์ที่18นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่19องค์ที่19เหรียญหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะจ๊ะพ.ศ. 2466นะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ เป็นองค์ที่19นะคะ ต่อไปองค์ที่20นะจ๊ะ องค์ที่20เป็นพระเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่20นะคะ <coughs> ค่ะพี่ๆวันนี้ก็ให้ดูครบทุกองค์แล้วนะคะ ถ้าหากว่าหนูให้ดูเร็วไป ทักมาดูภาพนิ่งเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ เปิดให้เช่าบูชาที่300เหมือนเดิม ส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทย รับแบบเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50นะคะ ขอเป็นคนที่สะดวกปิดจริงนะคะ ไม่ปิดเล่นนะคะ ค่ะ ฝากพี่ๆติดตามทุกวันจันทร์และวันพฤหัสเวลาประมาณเกือบๆ1ทุ่มนะคะ ถ้ามีเปลี่ยนวันอะไรเดี๋ยวหนูจะบอกอีกทีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ